กลับมารับชมข่าวกันต่อค่ะ พาไปที่จังหวัดอุดรธานีค่ะ จังหวัดอุดรธานีประชุมเตรียมการรับเสด็จทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี ในโอกาสเสด็จเยี่ยมสมาชิก และติดตามผลการดำเนินงานโครงการ To be Number One สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ นายพิสิทธิ์ชัยอภัยปิยกุลรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานี เป็นประธานการประชุมเตรียมการรับเสด็จทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี โดยมีนายสุนิติไพรศรีเจ้าหน้าที่งานในพระองค์สำนักพระราชวัง หน่วยงานที่เกี่ยวข้องจากส่วนกลาง หัวหน้าส่วนราชการ หน่วยงานภาครัฐ เอกชน สถาบันการศึกษา องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และภาคประชาชนที่เกี่ยวข้อง เข้าร่วมประชุมเตรียมการรับเสด็จและถวายความปลอดภัย เพื่อให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อยสมพระเกียรติค่ะ
ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี มีกำหนดเสด็จปฏิบัติพระราชพระกรณียกิจนะครับ ที่จังหวัดอุดรธานีระหว่างวันที่ สิบหกถึงสิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยในวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กำหนดเสด็จเยี่ยมสมาชิก และติดตามผลการดำเนินงานโครงการ To be Number One ทรงเปิดชมรม To be Number One และศูนย์เพื่อนใจ To be Number One โรงเรียนอุดรพิทยานุกูล และทรงเป็นองค์ประธานในการแสดงคอนเสิร์ต To be Number One ครับ